เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง NEWSLAYER Dragon นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนโปรเกม Hungry Shark World นะ ไม่ใช่ Hungry Shark Evolution อันนี้นะทุกคน เนี่ย ไม่ใช่อันนี้นะ แต่เป็น อันนี้นะคนแป๊บนึง เห็นทุกคน หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะเกม เนี่ย วิธีการโปรนะทุกคน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน ให้ทุกคนวางลิงก์ปรับ จากนั้นกดค้างที่พิมพ์นะทุกคน ปรับ แล้วกดคำว่าเบราว์เซอร์ หรือไม่งั้นก็ใครไม่มีเบราว์เซอร์ก็มี Google Chrome ก็ได้นะทุกคน กดปั๊บเข้าไป รอสักครู่นะทุกคน จากนั้นกดดาวน์โหลด จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะ แล้วก็จะเห็นมันเป็นแบบนี้นะ พอเสร็จปั๊บให้กดเข้าไปตรงไฟล์นะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน และเมื่อทำการโหลดเสร็จให้ทุกคนสมมตินะทุกคนถ้าโหลดเสร็จใช่ไหม ให้กดเข้ามาที่โปรแกรมจัดการไฟล์หรือไฟล์ส่วนตัวนะทุกคน ถ้าใครเป็นรุ่น Samsung ให้กดคำว่าไฟล์ส่วนตัว แต่ถ้าใครเป็นรุ่นเอ่อ Oppo อะไรเงี้ย ผมใช้รุ่น Oppo นะ ให้กดคำว่าโปรแกรมจัดการไฟล์เนี่ยทุกคน ปรับ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้กดคำว่า เอ พี เค จากนั้นให้ถ้ามันถ้ามันมีไอเนี่ย ถ้ามันมีขึ้นมานะ เดี๋ยวทุกคนจะกดเข้าไปเอาสมเดี๋ยวผมสมมติกับไอ้ Hungry Shark อันนี้ก็ได้นะ ให้กดเข้าไปที่ไฟล์มันนะครับทุกคน นี่ จากนั้นมันจะขึ้นอย่างนี้นะทุกคน ให้กดคำว่าติดตั้งแล้วก็รอนะครับทุกคน ก็นั่นแหละครับทุกคนก็พอรอเสร็จปุ๊บแล้วก็กดออกมาแล้วก็จะอยู่อย่างนี้นะคนสอนก็แค่นี้นะผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ก็ใครที่อยากโหลดโปร Hungry Shark World ก็ดาวน์โหลดกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย